ครับสวัสดีครับชาว YouTube ทั่วประเทศทั่วโลกโอ้เป็นไงทหารบ่อย
รถฟังครับรถฟัง
โอ้รถใหม่ๆ210นะครับ อีซูซุเนี่ย ใหม่ๆคือเพ่เร็วแท้ขั้นเบอร์5เนี่ยมึงดู ตอนนี้กำลัง วิโรจน์กำลังวินิจฉัยอยู่วันนี้ไม่ได้ขับแมคโครวันนี้ ทำได้ทุกอย่างเนี่ยเอาหันหน้ามาดูเป็นไง
ครับโอ้มื้อนี้ได้มาเฮ็ดรถครับผมได้มาซ่อมรถให้ตาแก่ครับผม
โอ้ยงานใหญ่เลยบังดู
งานใหญ่ครับงานใหญ่
รถใหม่ๆ
ครับแต่ว่ามันก็
พวกน่ะ
ทำเงินได้หลายล้านแล้ว
ว้ายให้มันหนีก่อน เอาโนลูกปืนแตกเอา
เอา
บ้านนี้เอาเขาจะได้ขนขึ้นได้บ่เดี๋ยวไทยเพิ่นเบิ่งก่อนป่ะนะ แฟน ครับ ไอ FC เนาะนี่ครับ ใหม่ๆนะครับ
สร้างศูนย์บ่ว่างก็ต้องเอา
สร้างถ้าไปศูนย์นะครับ3 วัน 2 วันถึงจะเสร็จต้องวินิจฉัยรับประกันแต่เขาก็ไม่ทำให้เหมือนเดิมนะครับ นี่เราต้องทำเองถ้าทำเองก็จะเสร็จเร็ว เอาสายจดจาดเฮาลุยลุยตัวเอา วิโรจน์ลุยคือเก่าเหมือนนี้กับทหารบ่อย
บ่มีกระดาษใส่ดิ
ฮะมีเดี๋ยวจัดการ
มาถูออกจักหน่อย
โอ้งานเขาไว้
หายเลยบัดนี้หายแก๊กแก๊กแก๊กหลุด มันสั่นน้ำมันนี่แหละนี่
ครับวันนี้ก็จะมาถมดินให้ลูกบ้าน ผู้ช่วยนิราชเนี่ยโอ้ย ใกล้ๆกันนี่แหละร้านค้าเปิดไปครับที่ได้อุดหนุน ที่เปิดเมื่อใด เตี้ย โอ้ โอ้ยกเตี้ยโอ้ยบ่บอกไว้เนาะ ฉันมันผมมาเมื่อวานมันได้มากินเรากินก้อยน้ำต้นนี่ไหมโอ้ยผมมาบ่ท่าน ผู้ช่วยนิราชอยู่ด้วยกันนะครับสายปกครอง เอาขอบคุณหลายๆเดี๋ยวนี้ลูกน้องเท่นี่แจ็ครถก่อน สิเท่มองนี้มันก็สุดไว้แล้วเด้อบ่ได้เป็นน้ำผมเด้อเนาะ ไปเป็นหลักฐานนี่ เดี๋ยว สารวัตรเสียมที่ถือให้ ตรงนี้นะครับผมหมดนะครับตรงนั้นก็ของผู้ช่วยนะครับ ผู้ใดสนใจอยาก ซื้อเราซื้อเบียร์มา เขาเอิ้นทุ่งเศรษฐีดิเขาเอิ้นหยังก่อน้องหน้าฮี ทุ่งเศรษฐีนี่มาอุดหนุนผู้ช่วยได้เด้อนี่ต้นนี่ เดี๋ยวผมว่าที่ไปอุดหนุนอยู่เพิ่งขึ้นเมื่อวานนี่ ขึ้นเรียบร้อยแล้วอันนี้ครับ ผมหมดครับตรงนี้โซนนี้ ครับเอา ถอยถอย อีก โอ้ย พอดำดำดำ ดำเลยดำเลย อยู่อะไรอยู่ น้องย่านมันสุดพะนะว่า โอ้เส้นนี้รถหลายเว้ย สมว่าทุ่งเศรษฐีเนาะ ครับโอ้อาจารย์ ครับครับครับโทษหลายๆเดี๋ยวจังหน่อย วางไหนอาจารย์ ครับครับครับ ครับครับเอาใส่ YouTube ลง YouTube ให้พร้อมไหมนี่ เอาทำบุญทำบุญแม่นบ่ครับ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 อาจารย์ ครับ ครับครับ โอ้พ่ออาจารย์พอดี เรามาบอกบุญเอาซอยกัน เราต้องทำบุญน้ำเดียวแต่เงินบ่ได้เด้ มันต้องทำบุญทำทานเอาพ่อผู้ใหญ่ โอ้พ่อผู้ใหญ่ ครับครับ เดี๋ยวรถไถกำลังมา